นี่ค่ะพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พามาชมบ้าน
อีกฝั่งหนึ่ง เพิ่นยังบ่ทันได้มาถาง
ซึ่งลูกหลาน เขาก็ปล่อยทิ้งร้างไว้หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้ว
เจ้าของบ้านเพิ่น
ซึ่งวันนี้พี่ข้าวก็มาคุยกับลูกหลานเจ้าของบ้าน เขาก็ไปทำงานอยู่ที่ในเมืองค่ะ
ข้างในก็รกร้าง
ที่บ้านหลังนี้ก็คือ อยู่หมู่บ้านกงชัง
เตียงนอนก็ยังดีดีอยู่พี่น้อง
อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่ เพิ่นก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้าล่ะ
ลูกหลานเขาก็ไปปักหลักอยู่ในตัวเมืองกันหมดทุกคนค่ะก็เลยปล่อยบ้านทิ้งร้างไว้
เข้าไปบ่ได้
ใต้ถุนบ้านก็ยังเตียงที่พ่อแม่เขาเคยนั่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
คนบ่อยู่ก็ ปวกขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง
สภาพบ้านก็ยังดีเยี่ยมเพราะว่าในแต่ละเดือนเขาก็มาดูแลปัดกวาดเช็ดถูบ้านอยู่เป็นประจำค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นก็จอดรถนี่หม้องโรงจอดรถเพิ่น
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาอยู่พักอาศัย
เตียงนั่งก็ยังดีๆอยู่พี่น้อง
เขาก็ปล่อยทิ้งร้างไว้
เนี่ย
ต้นไม้
ป่า
ต้นหญ้าก็
ต้นลิ้นมังกร
ขึ้นแบบนี้แหละค่ะ
ขึ้นเต็ม
รก เดือนหนึ่งเขาก็จะมาถางมาตัด
รก ยามคืนก็มีไผกล้าเข้ามาแหละ
มาปัดกวาดบ้าน
เพิ่นล็อกกุญแจไว้
สภาพบ้านก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม บางเม้นบางคอมเมนต์ก็เข้ามา ด่าเยอะมากค่ะ เพราะว่า
พ่อแม่เสียลูกเต้าก็แยกย้าย
ที่ลงคลิปไป รอบที่แล้วก็เข้ามาว่า
ไปอยู่หม้องอื่น
ไปเที่ยวหาถ่ายบ้านหลังโน้นหลังนี้ทั้งที่มีคนอยู่
ทำมาหากินของเขา
บอกว่าบ้านร้างบ้านร้าง มันไม่ใช่บ้านร้างค่ะ แต่ว่าไม่มีคนมาอยู่อาศัย เขาก็เรียกว่าบ้านร้างแหละ เนี่ยพี่ข้าวก็มาถ่ายทำบรรยากาศให้ดูค่ะ สภาพบ้านที่ไม่มีคนอยู่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ